เซตอะไร
ไม่ได้ใหญ่หรอกอันเล็ก
อ้าว
อืม สวยปะ
สุดยอดน้ำที่ Swensen's นี่สุดยอดจริง
อืม
โอ้โห โอ้โหแว่นใหม่ มาแล้วมาแล้ว จ้า โอ้ซันเดย์เหรอ ทำใส่ยาใส่เลยนะจ้ากินเลยจ้าไม่ค่อยถนัดอันนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คือมันมีฟองๆไหม
อ้ำลูกอ้ำ
พอได้ไปแก้วเด็กเหรอ
ไอ้น้องของ
น่ารักเชียวอ่ะ มุงมิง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 
ทำดีๆ
คลิปนโม bye bye สาวอย่างไรเว้ย อ๋อ bye bye โอ้ bye bye สาว bye bye พี่สาว bye bye พี่สาว
เฮ้ยอย่าทำแบบนั้น
แฮ่ โบไม่เกินเงี้ย ก็ เยอะไม่ดีอ้วน ก็เลย ปากเคอะ อืม แบบว่า พักบอล
เขาสั่งใหญ่กว่านี้กินไม่หมด
อ้วนๆทั้งนั้น
กินเลยนะเขากินไปแล้ว ถ้าถึงอื้อพี่เขาขึ้นมาค่ะ
ชื่นใจ
อร่อย
เมาตายเลยเสิร์ฟไม่หยุดเลย เอาเอาสีเอาสีเอาสีเทียนคืน